สวัสดีวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันจันทร์ใครทำงานลุยงานนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะ วันจันทร์อาทิตย์ใหม่มาแล้ว มาแล้ว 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 ก็ขอให้ ลุยงานกันนะคะ ปั่นงานปั่นเงินนะคะ เพราะว่าบิลมันมาแล้วนะคะไวเดือนหนึ่งไวๆมากๆเลย โอ้ย อันนี้เป็นแว่นสายตานะคะ ปัจจุบันนี้ อ่านอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ตัวหนังสือติดกันเป็นพืด ไม่ได้แก่นะคะ ไม่ยอมรับว่าแก่ แต่มันเสื่อม <laughs> สภาพร่างกายนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะสภาพร่างกายทุกอย่างมัน มันเสื่อมหมดแล้ว เราก็ต้องค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ อันนี้ก็พัฒนาขึ้นตามอายุนะคะ หาอ่านนะคะ ตอนนี้อีเมลทุกอย่างอีเมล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 หมดเลยนะคะ เอกสารสำคัญสำคัญส่งมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นอีเมลหมด ก็ต้องอ่านอย่างเงี้ย